ไอ้เดินกลับมา ผมไม่ได้เปิดไฟครับ อู้ ไปเร็ว เอ็ม เอ็ม เร็ว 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 เอ้า กบเข้าคู่โดดหนี หักนะบ่
หักไว้ อุ้ย ไข่เสียดายว่ะ ก็หักไม่ได้หรอก มันหลุด
โอ้ ขอดูผลงานนะครับ
มองยังไงบ่เห็น
ผมไม่ได้เปิดไฟดิ เคยเห็นว่าสายตาสั้นนำ
ไข่เต็มมือเลย
อ๋อ โอเคครับผม
ตายคนตาสายตาสั้น
อุ้ย ขี่รถหาเจอแต่อะไรนะ ลึก
ๆ นั่นก็เห็นหลังอยู่ นึกว่ามันมองเห็นเมื่อกี้
โอ้ เกือบขาด <laughs> เกือบหลุด
เจ๊งเหรอ
เกือบหลุด เกือบหลุด เจ๊ง เจ๊ง โอ้ บ่จะได้ มึงบ่จะเจอ ดูดิ
ฮึบ ว่าแล้วต้องเป็นกบ นั่งกลางทางสองตัวเลย ตัวเมีย ตัวเมีย
โอ้ แต่นี่ก็ง่ายเว้ยเฮ้ย เพิ่งเจอคู่ง่ายคู่แรกครับ อยู่บนบก เนี่ยเขาเจอแต่แบบนี้แหละ แต่ผมไม่เคยเจอเลย กบเข้าคู่ครับ คู่แรกของผมวันนี้ กบเข้าคู่ครับ คู่แรกครับผม อ่ะ เดี๋ยวใส่ถุงก่อน กบเข้าคู่แพ็คครับผม แพ็คคู่สี่ตัวนั่นเองครับ ดูว่าจะได้สักตัวไหม น้ำลึกด้วยครับ น้ำลึกซะด้วย โอ้โห จับได้ทั้งคู่ครับผม โอ้ กบใหญ่ครับ โอ้โห เบ้อเร่อเลยครับผม กบตัวเมียครับ เดี๋ยวให้ดูนะ นี่ครับผม กบตัวเมียครับ เบ้อเร่อเบ้อร่าเลย เจอกบแล้วพี่น้อง ตัวผู้ครับ นี่ ลงตรงนี้ ไปไหน เอ้าไม่เจอพี่น้อง นู่นตัวหนึ่งครับ ค่อยมาเอาถุง จำพื้นที่ลงไว้ จะได้ไหมจะได้ไหม นี่ไง ใช่ไหม หรือเขียดผมมองไม่ทัน ไม่เจอ ไม่เจอ มัน ไปไม่ไกลนะ มันอยู่ตรงไหนมัน เจออยู่ในน้ำตัวหนึ่งครับแล้วก็บนบกตัวหนึ่งเดี๋ยวเอาบนบกก่อนดีกว่าครับ ไหนเนาะเอาตัวไกลก่อนแล้วกัน โอ้ยเนาะ ได้ไม่ได้ค่อยรออีกทีครับ โอ้เขียดไม่ใช่กบ เขียดเข้าคู่ครับ โอ้ย มองมันกบ นี่อันนี้น่าจะกบจริงครับ โอ้กบของแท้พี่น้อง โอ้เข้าคู่แล้วด้วย อบครับผม เรียบร้อย5 แต้มครับผม โอ้นี่ก็พอได้ผลแล้วพี่น้องเอ้ย ไม่ต้องอะไรมากมายครับ1 ปีจะกินสักครั้ง2 ครั้ง กบเข้าคู่โอ้โหไปแล้ว เปรี้ยวมาก โอ้โห จับได้ทั้งสองตัวเลย โอ้ นี่ครับผม เกือบหลุดครับ นี่ นี่ครับผม ไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่โอเคครับไซส์กำลังสวย เห็นกบมาตรงนี้ครับเหมือนจะเข้ารูอุ้ย โอ้เรียบร้อย เข้ารูเรียบร้อย ไวจริงๆ มุดไปในรูแล้วครับ กบสองตัวอยู่ใกล้กัน มองว่าเป็นกบครับไอ้ตรงนี้ เนี่ยได้อึ่งอ่างครับผมอึ่งอ่างจับคู่นี่กบของจริงอยู่นี่ครับ นู่นไปอยู่บนบกนู่นนึกว่ามันกระโดดลงมาครับ ที่ไหนได้มันกระโดดขึ้นไปข้างบน เดี๋ยวเพิ่มอีกแต้มหนึ่งครับผม <laughs> ผมนึกว่าอยู่ตรงนี้นี่ผมเลยไม่ได้เอากล้องไปด้วยครับ ที่ไหนได้เป็นอึ่งอ่างครับผมจับคู่แล้วตามเป็นคู่ไง โอเคครับผม นี่นะโยกะเลยว่าต้องใช้กบตัวผู้ อ้าวมีสองตัวเหรอ โอ้สองตัว สองตัวครับผม เห็นมีตัวเดียว นึกว่าได้ตัวเดียวครับโอ้สองตัวครับผมแต่ตัวไม่ใหญ่ หลังไข่ก่อน เฮ้ยหลุดตัวหนึ่ง <laughs> หลุดตัวหนึ่งโอ้ <laughs> อุ้ยเนาะติดจับกล้องติดถือกล้องเนาะไม่เป็นไร มองไปมองที เฮ้ยกบใหญ่กบใหญ่ ฮึบ โอ้ได้ตัวหนึ่ง ได้ตัวหนึ่งครับผม รองเท้าหลุดเลย นู่นกำลังจะไปจับไอ้ตัวนู้น ผมไม่เห็นไอ้คู่นี้ครับอยู่ข้างทางครับ นี่ครับผม เดี๋ยวแพ็คก่อนใส่ถุงก่อน ใช่ไหมหรือเปล่าไม่รู้ มันหลบสายตาครับ อาจจะไม่เขียนก็ได้ <laughs> กบมาละครับผม นี่ โอเคพี่น้อง ถึงบ้านแล้ว อีกไม่กี่นาทีก็6 โมงแล้วครับผมเช้า ไฟมันไม่สว่างนะแล้วก็ ทำกบหลุดประมาณ 2-3 ตัวครับไม่เป็นไรได้แค่นี้ก็โอเคแล้วพี่น้องก็ได้มานี่อยู่ผมจะเปิดโชว์ผลงานก็ เดี๋ยวตอนเช้าก่อนมันไม่สะดวกนะเพราะว่าถังที่ใส่กบใส่ปลาพี่เคยผมแกเอาไปนาไปเผาถ่านแล้วมันไหม้หมดเลย <laughs> เลยเอาถังเล็กแล้วก็เอากระสอบมัดปาก ปิดไว้อยู่ครับผมโอเคเดี๋ยวตอนเช้าเดี๋ยวผม มาถ่ายให้เพราะว่าจะมีคนช่วยจับกล้องให้นะครับผมเดี๋ยวไปสรุปผลงานตอนเช้าครับผมตอนนี้ขออนุญาตอาบน้ำก่อนนะครับผม6 โมงจะ6 โมงแล้ว <laughs> คงไม่ต้องนอนแล้วครับผมเพราะว่าเดี๋ยวจะลุยงานต่อครับผมไปเจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวดูผลงานกันบ้างตอนเช้าครับผมไปครับผมสวัสดีตอนสายครับพี่น้องครับมีข่าวมาบอก
เก่ง
กะว่าจะโชว์ผลงานจักหน่อย ตื่นเช้ามาแม่ผมทำกับข้าวเสร็จเรียบร้อย นี่
ผัดกบ
อม ผัดกบครับผม
ใส่มะเขือ
เนี่ย ผัดกบใส่มะเขือ2 จานเลย เขาไรก็คือ <laughs> ที่เหลือแม่ผมขายหมด <laughs> โอ้ย
ก็กินขนม
แกกะว่าจะเอาไว้กินยี่ปีล
แม่ทำดีใจเรากินขนมมันแล้วแล้ว
โอ้ยมันปีหนึ่งมันได้กินแค่ครั้งเดียว ผมกะว่า
โอ้ยยงเคลียร์ลงยงเคลียร์ลง
โอ้ยยมเคลียนแต่มันยมไม่ไปหาเรา ผมก็กะว่ากินสัก ได้สัก 2-3 วันแม่ผมขายหมดเลย
ได้ค่าละมันก็เอาแล้วแม่ก็ขึ้นให้
โอ้ย
เอานะ
กบก็ขายกิโลละ200คุณแม่
จะได้ด้วยไอ้ชายขาย120
โอ้ยเขาขายได้เยอะ
นี่ก็เก้า
เขาจับตั้งแต่2 ทุ่มเนี่ย
เกาะ9 ขีดแม่เอามา100 9 ขีดไม่ถึงโล
<laughs> เฮ้ยพี่น้อง ชิมก่อน
ดีแล้วนาย มันเมียนข้าวคั่วไม่โจ๊กที่งานยืนไม่ชอบตาคอลี่ตาโต
อร่อยมาก
เนี่ยปลุกมือไม่ทาสุดยอด ไม่มีคนถ้าอมเธอโอ้ยทำจริงเอ๊ะ
เมียผมไม่เขาไม่กินแม่
หนูยายด้วย ยายอมที่ยายเด็กนอนก็จะชี้ ได้ไง นอกก็จะจบ
ลำขนาดพี่น้อง
จะได้เนี่ยเต้
ลำไปว่าสันเดี๋ยวไปว่าอร่อยชอบติด
เนี่ยมันได้เนี่ย
มันดูช่องคนอื่นมาติดไปเรื่อย อร่อยแซ่บ
ไงสับลง ทำมา
เสียดาย เดี๋ยวกินแค่มื้อเดียว
ไว้เจ้า ใบเอาอะไรเชิมเธอที่ตะเบีย
โอเคพี่น้อง
เจปอ
ไปเจอกันคลิปหน้าครับผม
เชิญบ้านไหน
อย่างน้อยก็ได้กินนะ
เชิญมาจนมาตักให้แม่
ครับผม
มัน